Lifelong Education การศึกษาตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยศิลปากร พรีเซนต์
ชื่อนางสาววรรักษ์เชื้อบุญมีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ้ง ตอนนี้อยู่คณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะดำรงตำแหน่งเป็นอุปนายกสโมสรนักศึกษา ฝั่งพระราชวังสนามจันทร์ค่ะ ถ้าเกิดเป็นงานทางด้านกิจการนักศึกษานะคะ ก็จะเคยดำรงตำแหน่งเป็น หัวหน้านักศึกษาคณะอักษรศาสตร์ค่ะ แล้วก็เป็นคณะกรรมการนักศึกษามาตั้งแต่ชั้นปีที่ 2 ค่ะ นับมาตอนนี้ก็2 ปีแล้วค่ะ จนถึงปัจจุบัน ค่ะ ก็ส่วนของสโมสรนะคะ ก็เพิ่งมารับตำแหน่งได้เมื่อปีที่แล้วช่วงต้นปีนี้ค่ะ ก็ประมาณ งานที่ทำมาเริ่มต้นเลยก็คือจะมีตั้งแต่ งานรับน้องรวมอะค่ะ เอามันมีก่อนหน้านั้นจะเป็นงานศิลป์สุดซีดนะคะที่เขาจัดมาปฏิบัติอันนั้นคือได้เริ่มเข้ามาทำบางส่วน แล้วก็มีงานรับน้องค่ะ แล้วก็มาที่กีฬาเฟรชชี่ก็คือเฟรชชี่เกม แล้วก็มีของสโมก็จะมีเปิดโลกชมรมอีกค่ะ แล้วก็ มีงานนำน้องท่องวัง แล้วก็มีล่าสุดคือมีงานลอยกระทงค่ะของฝั่งทับแก้ว เข้ามาทำงานแรกๆ ตอนแรกเลยคือเข้ามาเพราะว่าอยากทำอันนี้คือเริ่มต้นนะ แล้วก็คือแบบว่าทำไปเรื่อยๆสนุก พอเราเข้ามาทำมันก็ได้เพื่อนได้พี่ได้แบบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอต่อมาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงขั้นที่แบบว่าตั้งแต่เป็นหัวหน้าคณะ แล้วก็ต้องมาเป็นอุปนายกต่อ อาจจะมีแววผู้นำอยู่เล็กๆมั้งถึงมีคนมองเห็นหรือคิดว่าสามารถมาทำได้ หลักการที่ใช้เหรอคะ ก็มันไม่ได้เป็นการปกครองแบบตำแหน่งหรือว่าอะไรกันมากมายที่เห็นเด่นชัด เช่นการปกครองแบบผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ดูแลกันแบบก็ตั้งแต่แบบพี่แบบน้องบ้าง แบบเพื่อนบ้าง คุยกันก็คือ ถ้าถามว่าหลักการอะไรเหรอ ก็อาจจะเป็นการที่แต่ละคนทำงานในตำแหน่งของตัวเอง ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติอยู่ตำแหน่งสูงเป็นผู้นำอย่างเงี้ย ก็ต้องมีมากกว่าคนอื่นนิดนึง ก็คือต้องควบคุม แล้วก็ต้องดำเนินการให้เป็นตามที่วางแผนไว้อะค่ะ อุดมคติของพี่ใช่ไหมคะลักษณะผู้นำ เมื่อก่อนพี่เคยคิดนะว่าผู้นำต้อง หนึ่งคือต้องเก่งแหละ สองก็คือต้องกล้าตัดสินใจ สามก็คือต้องเด็ดขาดอะคือแล้วก็สมมติเรายืนอยู่ในจุดที่แบบว่ามีเพียงคนเดียวที่ต้องตัดสินใจที่ต้องเลือกอะ จุดนั้นอะก็คือเราต้องเด็ดขาด แต่ว่า พอเราได้เจออะไรมา แล้วเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเลยก็คือการที่เราต้องเป็นผู้ตามด้วยเหมือนกัน ก็คือต้องเป็นได้ทั้งสองอย่างทั้งนำทั้งตาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจคนอื่น รับน้องรวมนะคะ ก็อันเนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่ ตอนที่เราไปสัมมนากันกับหัวหน้าคณะ รับน้องรวมจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีประเด็นหลักๆที่เราต้องเลือกกันตั้งแต่เริ่มต้นทำงานก็คือเราจะรับน้องรวมหรือจะรับน้องแยกตรงนี้เราจะประชุมร่วมกันกับทั้ง หัวหน้าคณะทุกฝั่งเลยทั้งฝั่งท่าพระฝั่งเพชรบุรีด้วยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่หนึ่งคือเราต้องมีจุดยืนของเราก่อนว่าเราจะเลือกตรงไหน คือว่าเราโอเคเราจะรับรวมหรือรับแยกแล้วก็เราต้อง รับฟังคนอื่นด้วยค่ะอันนี้ก็คือเป็นจุดของการผ่านงานที่ก็ จะถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ตรงกลางอ่ะเราต้องรับฟังแต่ละฝั่งว่า เขาต้องการอะไรแล้วเขามีข้อเสนออะไรบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นการไฟท์กันอะแต่คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าคณะนั้นอยากรับรวมอยากรับแยกอะไรเงี้ยแล้วพอเราอยู่ตรงกลางเป็นสโมปุ๊บถูกปะเราก็ต้องฟังด้วยอะถึงแม้ในใจจะมีในใจอยู่แล้วว่าจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเริ่มต้นจากการฟังก่อนเราก็ต้องมาโอเคมาคุยกันว่าถ้าเกิดเขาต้องการอย่างเงี้ยเราจะรับมือยังไงเพราะจริงๆแล้วอ่ะ การทำงานแล้วอะค่ะก็คือสโมกับคณะ มันต้องรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน ถึงแม้บางทีมันจะดูแยกกันก็ตามอ่ะเพราะว่าหัวหน้าคณะทุกคนก็เป็นสโมเหมือนกันถูกปะ แล้วก็พอรับน้องรวมผ่านจุดของการรับรวมหรือรับแยกมาได้แล้วต่อไปก็คือ เราอ่ะ ต้อง ขอคนอื่นคือขอหัวหน้าคณะค่ะช่วยแบบว่าเอาความคิดเห็นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าสู่ช่วงของการเตรียมการ เริ่มตั้งแต่ตามหลักเลยนะก็คือตั้งแต่เขียนโครงการ ของงบประมาณพอถึงช่วงของงบปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาอีกแหละเพราะว่างบเราจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นงบรวมคือสามฝั่งใช้ด้วยกันแต่พอมาทำจริงๆแล้วมันก็ เป็นธรรมดาเรื่องเงินอ่ะมันก็ต้องมีอาจารย์มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราต้องประสบพบเจอ ค่ะ แล้วก็ต่อมา ก็หลังจากช่วงวางแผนมาก็เริ่มในช่วงการลงมือทำมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนที่เรารับน้องกันนะคะเราก็ต้องมีทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยก็คือต้องทำเฟชชี่บุ๊กไปด้วย อันนี้ก็คือต้องเป็นการแบ่งงานกันทั้ง3ฝั่งของสโม แล้วก็หลังจากนั้น พอถึงช่วงก่อนถึงวันจริงอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงวางแผนแบบพวกยิบย่อยที่ต้องซื้อของต้องขอสถานที่ขอรถขอ อนุมัติต่างๆเงี้ยค่ะอุปสรรคมันก็มีแหละก็คืออนุมัติไม่ได้บ้างสถานที่ไม่อนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาถึงช่วงทำงานจริงก็ต้องแบ่งงานกันนะคะแล้วก็ปัญหาที่เจอคืออาจจะมีตอนที่เรามีเพื่อนจากทางฝั่งท่าพระกับฝั่งเพชรมาด้วยอย่างเงี้ยความไม่สนิทหรือความที่เริ่มต้นไม่พร้อมกันอ่ะมันก็ทำให้เราทำงานด้วยกันยากนิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็ มันก็ผ่านมาได้ค่อนข้างโอเคนะคะพี่เคยทำนะก็ จะให้ทุกคนอะได้ลองงานหลายๆงานไปก่อน คือตอนที่เราเริ่มต้นใหม่อะค่ะเราจะไม่รู้ว่าใครเก่งอะไรถนัดอะไร เราจะมอบหมายให้น้องแต่ละคนอะทำงานที่ไม่ซ้ำกันสมมติว่างานรับน้องอย่างเงี้ยคนนี้อยู่ฝ่ายลงทะเบียนคนนี้อยู่ฝ่ายดูแลน้องคนนี้อยู่ฝ่ายอาหารเราก็จะดูพฤติกรรมแล้วก็ดูว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างกับ feedback งานที่ออกมาแล้วพองานต่อไปก็จะเอาแต่ละคนอย่างเงี้ยไปสลับกันอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยทำงานฝ่ายสวัสดิ์อะไรเงี้ยก็จะให้ลองไปทำฝ่ายอื่นดูบ้างเป็นการเรียนรู้กันไปว่าเขาถนัดด้านไหนแล้วทำงานด้านไหนได้ดีแล้วก็พอเราทำงานเสร็จแล้วอะค่ะเราก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่าเป็นการคอมเมนต์งานคือสรุปให้ทุกคนสะท้อนปัญหาว่าตัวเองอะมีปัญหาอะไรทำงานบกพร่องตรงไหนพร้อมกับบอกว่าคนอื่นอะทำงานบกพร่องตรงไหนพี่ก็สังเกตด้วยแล้วก็ คอมเมนต์กลับไปพร้อมรับฟังคอมเมนต์จากคนอื่นตรงนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้คนอื่นแล้วก็ให้น้องรู้จักเรียนรู้ตัวเอง ส่วนวิธีการกระบวนการที่ใช้ก็คือ ก็เก็บสะสมมาค่ะแล้วก็จะเริ่มรู้ว่าคนนี้ถนัดด้านนี้นะคนนี้มาตรงเวลาคนนี้มาช้า คนนี้เก่งเรื่องการควบคุมคนคนนี้มีความสามารถเรื่องการพูดการอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะให้น้อง ในงานต่อไปอะค่ะก็จะ ระบุคนให้ตรงงานที่ถนัดแล้วถือว่าหนึ่งคือเราประสบความสำเร็จเรื่อง ได้คนที่ตรงกับงาน ค่ะส่วนเรื่อง อันอื่นๆก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามากกว่าตรงนี้วิธีการแก้ก็คือ เราต้องกล้าตัดสินใจแล้วก็ต้องกล้าเลือกอะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนให้มันรัดกุมทุกอย่างมากขนาดนั้นถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นระหว่างงานอะเราก็ต้องกล้าตัดสินใจส่วนการควบคุมคนก็ ประมาณนี้ค่ะก็คือเราไม่ได้แบบว่า อะไรมากในระหว่างงานแต่คือเราจะทำช่วงก่อนงานช่วงวางแผนให้ดีอะค่ะลงคนให้แน่นแล้วก็หลังจากงานเสร็จเราก็จะมาสรุปผลกันเพื่อให้งานต่อไปมันออกมาได้ดี เรื่องของ feedback ของงานจริงๆแล้วเราก็มีจุดที่คิดอยู่จุดหนึ่งนะว่ามาทำงานตรงเนี้ย เขาก็พูดกันเล่นอ่ะก็คือว่าทำดีก็คือเสมอตัวแต่ถ้าเกิดสมมติเราทำผิดทำพลาดอ่ะก็มีคนที่คอยจะจ้องว่าอยู่ตลอดตรงนี้เราก็ไม่ได้มองว่า มันผิดอะไรนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะจริงที่แบบว่าเรามาทำงานตรงเนี้ยหนึ่งคืออาสามาทำแหละแต่ว่า เราก็ไม่ได้ทำงาน perfect อะไรมาก feedback ด้านลบเราก็ฟังอ่ะพร้อมจะปรับปรุงตัวเองต่อไปเรื่อยๆถ้าไหนที่ดีแล้วก็อยากจะดีขึ้นถ้าไหนไม่ดีก็อยากจะปรับปรุงแก้ไขให้มองว่ามัน ช่วยให้เราโตขึ้นช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆมากกว่าค่ะ
ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับอุปนายกอะค่ะมา2 ปีแล้วตั้งแต่เป็นคณะกรรมการศึกษามาด้วยกันนะคะ ก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็ เหมือนมีอะไรก็จะคุยกันตลอดนะคะในเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของส่วนตัวอะไรอย่างนี้ ก็ การทำงานของอุปนายกเนี่ยก็ คือ เป็นคนที่ มีหลักการในการวางแผนหรือว่าบริหารจัดการคนค่อนข้างจะดีค่ะคือเอาจริงตัวเขาเองแบบ เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำสูงในตัวค่ะก็ ถือว่าดีค่ะที่ได้ร่วมงานด้วยกันแล้วก็ สามารถเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็กล้าทำอะค่ะ ค่ะ
สำหรับพี่นิ้งนะครับก็คือ เพิ่งเจอกันตอนเข้ามาทำงานเป็นสโมสรนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับ เจอกันก็ช่วงต้นปีก็คือช่วงแรกก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่แล้ว หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกันไปสักพักหนึ่งก็พบว่านิ้งเนี่ยจะมีความ เป็นคนที่ มีภาวะ ความเป็นผู้นำที่ดีนะครับก็คือสามารถที่จะตัดสินใจหรือว่า วางแผนต่างๆได้ค่อนข้างรอบคอบนะครับ ซึ่ง ทำให้งานที่ออกมาในหลายๆอย่างเนี่ยประสบผลสำเร็จที่ดี
ค่ะ ถ้าหากจะวัดเวลาที่ทุกคนมีนะคะ โดยใช้หน่วยเป็นนาทีชั่วโมง หรือว่าเป็นวันเป็นเดือน ทุกคนมีเวลาเท่ากันค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนจากหน่วยวัดนั้น มาใช้เป็น สิ่งที่เราใช้ไปกับเวลา และสิ่งที่ได้รับกลับมาในการกระทำนั้นนะคะ เชื่อว่าทุกคนได้สิ่งที่ได้รับกลับมาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราทุกคนมีเวลาไม่เท่ากันค่ะจงใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณค่ะ